เท่เนาะทุกคน วันนี้สนุกนะ น้องร้องเล่นเต้นสุดอะ น่ารัก แล้วก็วงเขาเป็นคนร้องเปิด ให้น้อง เปิดวงให้น้องร้อง เล่นช่วงระหว่างที่น้องยังไม่มา วงออนโดลัสก็เป็นคนเล่นเปิดให้น้อง เปิดวงให้น้อง น่ารักมาก เป็นความภูมิใจของเธอนั่นแหละ เพราะว่าน้องก็อยากให้วง ทำมาหากินเองได้โดยที่ไม่มีน้องอะไรอย่างเงี้ย ร้องดีทุกคนนะทุกคน แล้ว ปายดูสิทุกคน นางสวย นางจะรู้ตัวไหมเนี่ย สมกับที่ธนดลบอกสวยอะไรอย่างเงี้ย สมกับที่ธนดลล้อนางอยู่เรื่อยๆว่านางสวย ก็มันสวยจริงๆอะดูดิ น่ารักเนอะ คือแล้วแต่งตัวทรงเนี้ยแบบยิ่งดูสวยอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบ มีครบอะทุกคน เป็นผู้หญิงผมสั้นที่แบบดูสวยดูเท่ ดูความทะเลนนาง ทะเลนมากวันเนี้ย ทะเลนจริงๆเต็มที่มาก น่ารัก
ได้ยินมาตั้งนาน มันพูดแค่กันที่สุดเลยนะ โทรมากูไม่ยังรักใคร รู้เธอรักกันจริง รู้เธอยังมีใจ รู้ว่าเธอไม่เคยเปลี่ยนไปคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่ พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังและกัน
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอได้ยังรักกันอยู่
โอ๊ย ขนาดเป็นเพลงตามวัยแล้วแม่เนี่ย ไม่ร้องตามเลยเนี่ย รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าเธอน่ะยังมั่นใจก็เป็นคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่
ไม่เคยจะรักกันสักใจ
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังและกัน
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอได้ยังรักกันอยู่
ชาลีดาชาดาดีดาดีดาชา
ชาลีดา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 
ชาลีดาชาดาดีดาดีดาชา
ชาลีดาดาดา
แด่คุณแม่ตรงกลางด้วยนะจ๊ะ เธอนั่นแหละ D L
มองทางโน้นไม่มี
O
มองทางนี้ไม่เจอ
V
ทำไมฉันถึงเจอ
อีกในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักเธอดูสักที In love เมื่อไรใจของเราเป็นเพลงว่า L มองทางโน้นไม่มี
มองทางนี้ไม่เจอ
V
ทำไมฉันถึงเจอ
อีกในกันที่เรียกว่ารักอยาก จะพบเธอจริงๆช่วยกัน Oh baby เอ้า
มองทางโน้นไม่มี
โอ้
มองทางนี้ไม่เจอทำไมฉันถึงเจอ
อีในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงต่อใจฉันมันเบียงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันจะมันโอ้ ฉันกลัวใครฟัง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย เพราะฉันจะมันโต ตกลงทั้งหัวใจ Let's go ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันโต ฉันกลัวใครกว่า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันโต ตกลงทั้งหัวใจ ก็ฉันชอบเที่ยว ฉันรักใคร เมื่อไรก็ หนึ่งสองสามสี่เราจะถึงที่ เป็นคนละสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์และฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจ
ประเดี๋ยวกลับไปรับรายงานตัว
ตอนนี้เป็นเวลาเธอจะเต้นยั่วไม่กลัวฟ้าดินเอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย